สวัสดีค่ะ เก๋อุบลนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้จะนำเสนอที่ดินนะคะ เป็นที่ดินนาค่ะ วิวเขาสวยงามนะคะ ที่นาห้าไร่ค่ะ เสนอขายยกแปลงหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะคะ ตกไร่ละสามแสนห้าค่ะ ที่เตาปูนนะคะอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ จะใกล้กับเขาพระเขาชะงุ้มนะคะโฉนดคุดแดงค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปโฉนดก็ท้ายคลิปเช่นเดิมนะคะ ติดถนนติดคลองทางทิศใต้ค่ะ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกติดทางสาธารณะสามด้านนะคะ คลองส่งน้ำถนนหน้าที่ดินนะคะ กว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ลึกสี่สิบเมตรค่ะ เหมาะปลูกบ้านพักค่ะ การทำเกษตรพอเพียง ทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ ที่นาก็จะไม่ต่ำกว่าถนนเยอะนะคะนี่ค่ะ ทางนี้ก็สามารถออกไปถนนหลักได้ค่ะ เข้าออกได้สองทางค่ะวิวเขาสวยนะคะ วันนี้ก็พายุเข้าค่ะ ก็เลยเห็นเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ดินดำค่ะ น้ำดีนะคะ มีเพื่อนบ้านตลอดทางค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกทาง ทางเข้ามาจากคอนกรีตนะคะ ห่างคอนกรีตสองร้อยเมตรค่ะ ไฟฟ้าพร้อมนะคะ หลักเขตนะคะ ทางนี้เลยค่ะ มีหลักเขตชัดเจนค่ะ ตรงไปยังด้านหลังเลยค่ะ ถึงสวนมะม่วงเลย ก็รอบแปลงค่ะ ก็จะมีแต่ต้นมะม่วงใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ ตามคันคลองไปเลยค่ะ สนใจนะคะ เยี่ยมชมพื้นที่ติดต่อเก๋ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกับเบอร์โทรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตที่เข้าก่อนถึงที่นะคะ YouTube ก็ช่องเก๋อสังหาร้อยพันล้านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ